ข้างซ้ายข้างซ้ายซ้ายอยู่ไหนซ้ายอยู่อ๋อซ้ายอยู่นี่ เอาเอ็นด้านขวาเอ็นด้านขวา เอาเอ็นอีเอ็นไปด้านหน้าเอ็นด้านหน้า อ่าเอานั่งตรงนั่งตัวตรงนั่งตัวตรง โอเค เหนื่อยขึ้นไหม แทนที่จะนั่งเฉยๆนั้นกลายเป็นว่าเหนื่อยเหนื่อยเพิ่มขึ้นมานะครับวันนี้พี่มาจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาศิลปะศึกษา มีใครชอบศิลปะไหมครับ นี่ มีคนชอบศิลปะเยอะเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะแนะนำตัวให้น้องๆรู้จัก ร้องไห้ทำไมครับ เอา ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร เอาสาวไหนเอาสาวเอาแนะนำแนะนำชื่อแนะนำชื่อ เพื่อนร้องเพลงเพราะไหม เออนะ เป็นนักร้องไหมครับเป็นนักร้องไหมปกติ เออเก่ง
เด็กๆยังจำได้กันอยู่ใช่ไหมว่า ครั้งก่อนเต่าชนะกระต่าย ในครั้งนี้ กระต่าย กระต่าย ขายหน้าให้พวกกระต่ายหมด กระต่ายฝึกซ้อมตัวเอง แล้วในที่สุดก็ส่งจดหมายไปหาเต่าว่า เรามาแข่งวิ่งกันไหม ก็ หมอเต่าบอกว่า
หมอหมอหมอมาเร็วหมอ
หมอเต่าบอกว่าเต่าเป็นโรคเบาหวานความ เต่าเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจเป็นโรคไต เมื่อกระต่ายรู้กระต่ายจึงส่งข้อความไปว่าเสียใจด้วยนะขอให้ไหวไวๆ สุดท้ายเต่าก็ตาย
จบแล้วเหรอเอาจบแล้วปรบมือนะ โอเคไหมมีกลุ่มเจ็ดกลุ่มกลุ่มละหกคนเดี๋ยวจะให้หัวหน้ากลุ่มเนี่ยออกมารับฉลากแล้วแล้ว แล้วกลับไปวาดรูป อ่าที่อยู่ในฉลากก็จะเป็นสุมาสุภาษิตสมมติว่า ไก่เห็นตีนงู เราก็ต้องวาดออกมา ว่าวาดวาดออกมาในกระดาษเนี่ยที่พี่เตรียมเอาไว้ แล้ว แล้วออกมาให้เพื่อนๆเนี่ยทายว่านี่คือสุภาษิตอะไร
ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ฉันจะบอกให้ พัดให้น้องๆนั่งเป็นกลุ่มกันหกคนค่ะ
อ่ะกลุ่มคนแรกก่อนคนแรกคนแรกครับ
ตักน้ำรดหัวตอค่ะ
อะไรนะ
น้ำรดหัวตอ
น้ำรดหัวตอครับผม ตักน้ำรดหัวตอนะเอาคนที่สอง
น้ำรดตาผุดครับ
อะไรนะ
น้ำรดตอพุดครับ
น้ำรดตอผุดนะครับคนต่อไปครับ
น้ำรดหัวตอ
ตักน้ำรดหัวตอนะครับ
ตักน้ำรดหัวตอ
ตักน้ำรดหัวตอ
รดหัวตอ
ตักน้ำรดหัวตอ อะไรนะ
ตอบของเอง
ตอบเอง
น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ
น้ำเชี่ยวอย่า
น้ำรดตอผุดนะครับผมกลุ่มไหนที่ถูกบ้าง คนไหน
เมื่อยไหมเมื่อกี้นั่ง
โอ้นะ
ไม่ถูกนะคะขอเหรอลงกระดาษนะ นะ เออ ลงกระดาษนะ
ลอกกระ
โอเค โอเคเราเฉลยแล้วนะ
เอามาเจอกันหนึ่งสองสาม ใครชนะ ฝั่งไหนชนะฝั่งไหนชนะ ฝั่งนี้ เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจไหมเข้าใจไหม เดี๋ยวน้องๆวิ่งนี้ช่วยกันเชียร์ช่วยกันบอกเพื่อนได้ว่าเฮ้ยฝั่งนู้นมันออกอะไรนะมันออกกระดาษกระดาษกระดาษ โอเคพร้อมไหม
ไหมพร้อมไหมหนึ่งสองสาม เอ๊ เป็นฝ่ายแพ้ไป
ฝ่ายแพ้ไม่เป็นไร
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ผู้หญิงออกค้อนผู้ชายออกอะไรผู้ชายออกอะไรผู้หญิง
ผู้ชายออกกันไกล โอ้ผู้ชายออกค้อนเหมือนกัน
ออกค้อนเหมือนกัน
ออกค้อนเหมือนกัน
ได้ความรู้เรื่องสุภาษิตแล้วก็ได้การคาด
คาดคะเนอ่านี่มีความแตกต่างมีใครแตกต่างจากนี้ไหมครับ แต่กล้าหาญ
กล้าหาญ
การแสดงออก
แสดงออก อ่า
มีความรู้มีความสามัคคีมีความสนุกมีความกล้าแสดงออกมีการคาดคะเน มีอะไรอีกไหมมีใครนอกเหนือจากนี้ไหม
ได้ความหมายมีภาษิตครับ
ความหมายของสุภาษิต
อ่ามีมีมีอะไรอีก
นี่
มีสมาธิในการ
คะ
มีสมาธิมีสมาธิ
อ่ามีสมาธิ
มีสมาธิ
ในการตอบ
อ่า อ่าโอเคเกมวันนี้สนุกไหม
สนุก
สนุกอยากให้พี่พี่มาอีกไหม อ่า
มีความรู้เกี่ยวกับศิลปะอะไรบ้าง
เวลาในการ
พี่เห็นแมวแล้วทุกคนวาดรูปสวยมากเลย
ตกลงว่าวันนี้เราได้ความรู้และได้ความสามัคคี ได้ความสนุกได้ความกล้าแสดงออกได้คาดคะเน ได้ความรู้ความหมาย มีสมาธิแล้วก็ได้วาดภาพเข้าใจเรื่องทัศนศิลป์โสตทัศนศิลป์
เกิด เกิดจินตนาการไหมเวลาเราได้คำสุภาษิตมาแล้วเราต้องนึกไหมว่าเราจะต้องวาดอะไรบ้าง อ่า
เออเราต้องมีจินตนาการ
รู้ใช่ไหมนั่นก็คือจินตนาการของเรานั่นเอง
ถูกแล้วถูกแล้วอ๋อต่อไปเป็นเอ่อความคิดสร้างสรรค์
อ่า
เออ
โอ้ยวันนี้ได้หลายอย่าง
ได้เยอะเลยสนุกสนานไหม ได้เต้นออกกำลังกายไหม เออได้ออกกำลังกายด้วยปกติปกติ
ได้ของรางวัลด้วย
ปกติเรียนศิลปะทำอะไรกันบ้าง นอกจากวาดรูปแล้ว ศิลปะเขียนตากระบอกเขียนตากระบอกเขียนตากระบอก ยังไงเอ่ย อ๋อ
ก็คือคำศัพท์ของศิลปะใช่ไหม
รู้จักไหมมี สีมีกี่โทนมีกี่โทนสีวันนะมีกี่วันนะ วันนะสีอุ่น
ค่ะเอ่อ ค่ะก็ในตัวแทนของคณะครูนะคะ แล้วก็ตัวแทนของผอโรงเรียนบ้านควนยูงนะคะ ก็เอ่อขอขอบคุณนะคะ นักศึกษาทุกๆคนนะคะที่เอ่อมาร่วมทำกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะ ก็คือ ความรู้ที่เด็กๆได้วันนี้นะคะ ก็คงจะคิดว่าเด็กๆก็คงจะใช้ประโยชน์ในการเรียนได้จริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะว่าเอ่อเด็กๆทั้งหลายที่นี่นะคะ แล้วก็เด็กๆทุกๆคนใน ที่เป็นนักเรียนเนี่ยต่อไปเขาก็ต้องกลายมาเป็นอนาคตของชาติที่ดีนะคะ ในการที่เราให้ความรู้นะคะ แล้วก็ทุ่มเท แรงกายแรงใจเนี่ยเพื่อที่จะปลูกฝังความรู้ให้กับเขาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ประเทศชาติของเราการศึกษาของเราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วนักศึกษาในกลุ่มนี้นะคะ ทุกๆคนเนี่ยต่อไปก็จะต้องมาทำหน้าที่แบบที่คุณครูแบบที่ผอเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็ขอให้รักษาความตั้งใจนะคะ รักษาความดีตรงนี้นะคะเอ่อไปใช้นะคะในการประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็ขอให้มีจรรยาบรรณของความเป็นครูแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพื่อเพื่ออนาคตของตัวเอง แล้วก็เพื่ออนาคตของชาติที่รอพวกเราอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคุณครูนะคะสำหรับพวกเราก็ขอขอบคุณและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มา ทำกิจกรรมให้กับน้องๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยน่ารักทุกคนมากเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสพี่กลับมาเยี่ยมนะครับ